องค์เนี้ยนานขนาดไหนแล้วอะ มีที่อื่นขายไหม องค์นี้ผมตามมา10 ปี ใบประกาศที่หนึ่งเยอะแยะมากมายใบนี้ เอางี้ดีกว่า2 เหรียญเนี้ยอยู่กับผมมาสักพักใหญ่ มีที่ไหน เขาขายบ้างดีกว่า
สวยจริงครับอันดับหนึ่งเลยยกให้อันดับหนึ่งครับพอห้ององค์นี้
แล้วผิวไฟเนี่ยเมื่อหมดไปแล้วหาเพิ่มไม่ได้
องค์นี้พระในตำนานเลยครับพี่ณัฐวุฒิใช่ครับศรัทธามาก่อนราคา
เราจะพูดถึงบ้านราคาหลักแสนหลักล้านเยอะแยะหนุมานพ่อกลวยก็เท่าไหร่400,000
ใช่
เต่าปลิวนวะก็ โอ้700,000 ล้าน ถ้าถามถึงเหรียญหล่อพ่อห้อง พระโบราณแขวนใช้กันจนเหลือสภาพสวยไม่เท่ากัน ผมบอกเลยไหมแม้กระทั่งผู้จัดการของยัง ขอเช่าผมเลย ผมจะบอกให้
ดังจริงพี่ดังมากครับพอป้องไอ พอห้องวัดช่องลมมา ไม่มีครับถ้าผิวสวยแบบนี้ไม่มีใครขายแน่นอนเปลี่ยนมือทีก็ฮือฮาทั้งวงการ สวยแดงพอๆกับองค์ที่พี่ทวีพี่บ้านและที่ดินเมืองเชียงราย
มันต่างกันตรงไหนต่างตรงที่พี่ทวีเป็นเนื้อแดง
พยาหัวยักษ์
คนยังจำได้เลยว่าเนื้อแดงอยู่ที่พี่ทวี เนื้อแดงอ่ะในประเทศเนี้ยเขาบอกว่ามีไม่เกิน5 องค์
พระพ่อห้องเก่งจริงๆศักดิ์สิทธิ์จริงครับเหนียวจริง โอ้อลังการ2 นาทีลงเลยพี่คณาทิพย์ เหมือนอยู่ในหนังสือเลยครับ พี่หนูธนกิจ
นี่
คมสวยทั้งสององค์
องค์อยู่ในหนังสืออะของเจ้าโก้งเขา ของเจ้าโก้งเขาถามคุณโก้งนี่ยังอยู่ไหม หยิบหนังสือดูนะแม่กองให้หน่อย
ระดับอาจารย์ ถ้าเล่นต้องสวยที่สุดพี่ไก่ธนดลเปลี่ยนเป็นซับไปแล้วครับพี่กงบ้านโป่ง
ของ ของคุณโก้งน่าจะเหรียญนี้ ใช่ไหม
โอ้โห สุดจริง
ใช่ไหมใช่เหรียญนี้ไหม เปลี่ยนเป็นซับไปแล้ว
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าแล้วมาดูเหรียญนี้อ่ะแบงค์ถือ โอ้โห
หน้าใหม่ของวงการเลยสุดยอดครับอาจารย์องค์นี้สวยจริง เก็บแบบนี้มีแต่คนถามถึงนอนไม่หลับเลยครับรอติดตามใครจะได้เป็นเจ้าของคนต่อไป
ผมอยู่ผมครอบครองมาเนี่ย องค์เนี้ยนานขนาดไหนแล้วอะ มีที่อื่นขายไหม องค์นี้ผมตามมา10 ปี ใบประกาศที่หนึ่งเยอะแยะมากมายใบนี้ นะฮะ ก็ลองเอามาส่งงานประกวดราชบุรีปีนี้ดูได้2 นาทีหลังจากนี้ขอคอมเมนต์
2 นาทีครับเปิดแรกมาเวลาเด
แล้วต้องบอกว่าผิวไฟอ่ะถ้าเวลา
ิน
นะหมดไปแล้วเนี่ยทำขึ้นมาไม่ได้แล้ว
มาแล้วครับเปิดแรก 200,000 บาท เวลาเดินแล้ว
เห็นไหมฮะ ผิวไฟไม่ได้มีทุกองค์ถ้าผิวไฟขึ้นแล้วเนี่ย หมดไปแล้วเนี่ยไม่สามารถทำขึ้นมาใหม่ได้
องค์นี้สุดในรุ่นแล้วครับมาที่พี่มีนนะครับ 250,000 บาทแล้ว
องค์นี้ใบประกาศที่หนึ่งนี่เป็นสิบสิบปีฮะ
พระหลักล้านในอนาคตเลยโอ้สวยจริงพี่ อยู่ที่ 250,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ เหรียญหล่อที่แพงอันดับต้นๆของประเทศไทย มาที่ 310,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ผมม
2465จริงไหมเนี่ยสวยจริง
องอยู่ในใจคือนะ มันเหมือนตัวผมเลยอะว่า คนรู้จักผมเพราะผมครอบครองพระ ที่หาไม่ได้สวยผมคนที่ซื้อพระสวยแพง แพงแพงแบบ กว่าชาวบ้านชาวเมืองแต่ สิ่งที่สร้างโอ๊ตบางแพขึ้นมาคือพระเครื่อง แล้ววันนี้ ถ้าองค์นี้อยู่กับใครเนี่ยนะ ผมบอกเลยว่า ไม่มีราคากลางสำหรับพระสวยองค์นี้เลยและผมเชื่อคนครอบครองอ่ะเขาไม่ได้สนใจ นะแต่ทุกครั้งที่เขาเห็นก็ว่าเขาจะมีของที่เหนือคนอื่น เขาจะมีของที่เหนือคนอื่นแล้วแบบนี้ไม่ต้องไปง้อใครเลยมีแต่คนมาตามถาม มีแต่คนมาตามเวลาเศรษฐีรู้จักพระเนี่ย องค์เนี้ยไปตามให้ที รู้ว่าพระนี่ไปให้เขาที่เขาให้ไหม ถ้าปีนี้ให้ตอนนี้ไม่ยอมปีหน้าก็ต้องมากขึ้นอีก ตอนนี้ไม่รู้แล้วราคาเท่าไหร่เอ้ามา
มาที่ 350,000 บาทมาที่ 360,000 บาทมาที่ 365,000 บาทครับ
โก้งมาใส่300,000 พระองค์ที่แล้วขายแพงกว่านี้
อาจารย์รักแฟนเพจมากให้องค์สวยเลยมาที่ 370,000 บาทครับราคาสุดท้าย โอ้โห มาที่ 378,000 บาทครับราคาสุดท้ายที่พี่ณัฐวุฒิครับ
พี่นัท
โอ้โหพี่จัดผมมา 380,000 ไม่ทันครับรายการนี้
383
โอ้โห ปิดไปที่พี่ ณัฐวุฒินะครับ 378,000 บาท ทวน
พี่นัทใส่ไป400,000จริง นะครับ ถ้าใส่ไป400,000เนี่ย พี่นัทจะแพงไปเท่าไหร่ละแบงค์ 20,000 กว่าบาท
22,000
โอ้โหตัดใจลำบากมาก
พี่ณัฐวุฒิบอกปิด400,000ครับหลายจิมจิมพี่ป๋อพี่อนิจัง
อ่ะ พี่ณัฐวุฒิทำไมผมได้ปิด400,000รู้ไหมเพราะผมมาเขียนไว้500,000ผมให้องค์นี้ ฟรี
ให้องค์นี้ฟรี
อันเนี้ยถือเป็นสินน้ำใจ
โอ้โห
ผมบอกว่าคือองค์เนี้ย นะ ถ้าองค์เนี้ย ต่ำกว่า400,000เนี่ย คนราชบุรีไม่ยอม
ใช่
ผมมาให้ได้ นะครับผมมันไม่ได้หวงของเลยแล้วคอยดูองค์นี้แล้วดูชื่อพี่ป๋อหลังจากนี้กับการครอบครองพระองค์นี้ตัดลงช่องทุกช่องทาง ใครมีพ่อห้องสภาพนี้400,000เอามาขายผม ไม่ซื้อให้เรียกหมาโอ๊ต ใช่ไหมโก้ง
สาธุครับอาจารย์พี่ณัฐดวงใจอาจารย์โอ๊ตไปหลายแล้วครับหลายชิ้นยินดีด้วยครับ
ผมอยากให้ เป็นการพิสูจน์วิแนวทางการเก็บสะสมพระเครื่อง แล้วสภาพผมตามตรงนี้มา10 ปีอะ ใบประกาศที่1โอ้ นับไม่ถ้วน ผมบอกเจ้าของไม่ต้องเอาใบประกาศมาให้ผม เพราะส่งใหม่ก็ได้ที่1
ยิ่ง นานวันยิ่งเพิ่มพูนมูลค่า จะไปหาที่ไหนพี่โก้งบอก
นี่ต้องบอกว่าองค์เนี้ย เราเป็นกรรมการตัดสินมันก็มาเราก็เห็นตรงนี้ตลอด
ใช่ โอ้โหสุดจริงครับองค์นี้ สุดๆพิธีเบศน้ำใจจริงๆครับทั้งผู้รับและผู้ให้
นี่แล้วผมให้ แล้วเดี๋ยวไปดูคชสารกันว่า อนาคตเท่าไหร่
อีก 4-5 ปีซื้อไม่ไหวแล้วพี่อนิจังบอก
เอาว่าณตอนนี้สำหรับองค์เนี้ย ให้บอกโหให้เอาคุณผู้หญิงนะ ให้บอกราคาเท่าไหร่อ่ะ เอาองค์ละ300,000 10 องค์มารวมกันสู้องค์เดียวไม่ได้อ่ะ
ใช่
ไม่ต้อง 4-5 ปีแล้วพี่ตาจังเอาว่าปีนี้ก็ซื้อไม่ไหวแล้วปีหน้าก็ไม่ไหวแล้วครับ
ใช่
นั่นแหละครับ
สุดยอดครับพี่ณัฐวุฒิ ยินดีด้วยครับพี่ณัฐวุฒิ น้ำใจงามทั้งคู่สุดยอดทั้งสองท่านเลยครับ ขอดูเหรียญพ่อเปลี่ยนบ้านโพเนื้อเงินอาจารย์ครับ
นะ แม่ ไม่น่าเปิดไลน์ให้ดูเลย
ถ้าพอเปลี่ยนก็อีกหนึ่งเหรียญที่ สวยที่สุดในประเทศไทยอยู่กับอาจารย์
นี่ หนังสือคัมภีร์พระเครื่องเมืองราชอยู่ไหนลูก เนี่ยอันเนี้ยก็จะอยู่กับผมตลอดไปนี่ฮะ ไม่มีไม่ได้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญเก่าผม เนี่ยเหรียญเก่าผม ชีวิตผมได้เหรียญเพราะเปลี่ยนอะ ตอนผมมาอยู่ราชบุรีใหม่ๆ
อืม
โอ้ผมซื้อเหรียญละแสน
อืม พอเปลี่ยนนะครับพี่
ไม่ใช่แสนด้วย150,000ด้วย
โอ้โห
เพราะเหรียญเพราะเปลี่ยนบ้านโพเนี่ยหายากมาก
ใช่
นี่
เหรียญหายากของเมืองราชบุรีครับ
แล้วเงินน่ะ เป็นเงินโบราณก็จะเป็นเงินบ้างอัปปาก้าบ้าง
อืม
เนี่ยแล้วแต่การผสมเหรียญนั้นจมูกก็ประมาณนี้ ตัดบินบินประมาณนี้
หายากไม่แพ้พ่อป๋องเหรียญหายากอีกเหรียญครับ
หายากกว่าเพราะป๋องหายากกว่าเพราะป๋องหลายเท่า
โอ้โห สวยมากครับอาจารย์
จำไม่ได้ด้วยว่าเหรียญนี้อยู่กับใคร
เงินนะพี่
ก็ผมบอกว่าสิ่งที่วันนี้ผมโพสเฟซบุ๊กไงว่าเหลือเท่านี้คือตอนนั้นน่ะ ความไลฟ์มาน่ะพอบอกประวัติราชบุรีคนก็อยากจะได้แต่พระราชบุรีไง
ใช่
ไอ้พวกแบบนั้นก็โอ้เล่นจริงหรือเปล่าขายได้ไหมนู่นนี่นั่น
ทุกวันนี้
ไม่หักเปอร์เซ็นต์จริงหรือเปล่าด้วย ผมก็รับยูว่าประมูลไปทุกวันนี้ของเหล่านั้นไม่เคยได้คืนเลย
ใช่
ในหนังสือแทบทั้งหมดเนี่ยเป็นพระผมนะ ตอนนั้นที่ซื้อมาแล้ว บางครั้งไม่อยากเปิดดูหนังสือช้ำใจ ดูจมูก
พระ ราชบุรีชัดเจนที่สุดแล้วครับตอนนี้
เหรียญเก่าที่ไหนก็ชัดเจน
ใช่
นะแต่ราชบุรีเหรียญเก่าเยอะ อ่ะนี่ เวลาใครมีพระแบบนี้นะ เขาต้องโชว์ เวลามีพระแบบนี้ เขาต้องโชว์ลงเฟซ
โอ้โหเปิดดูแล้วเสียดายองค์ที่เราขายไป พี่โก้งพระราชบุรีชัดเจนที่สุดแล้วครับตอนนี
ใช่โก้งนะ คือ้ถ้าอยู่ตอนนี้นี่ นะ องค์นี้คือองค์เนี้ยชัยเมืองโอ่งลงคือเซียนพระในประเทศเนี้ยถ้าใครมีเหรียญเนี้ยต้องลง แล้วสิ่งหนึ่งที่ มันเกิดขึ้นคือเขาทาน ราคาผมไม่ไหว
และไอเทม
คือที่ได้มาเนี่ยเขาไม่ได้อยากขายนะ แต่ถ้าผมเห็นพระแบบเนี้ยผมจะพิมพ์คำว่าปิดโดยไม่ถามราคาเลย
150,000ผมรับไว้ดูแลเองครับอาจารย์ที่สุดในจังหวัดราชบุรีโอ้โห นับองค์ได้เลยครับ
ทรมานอะ
ขอเปลี่ยนบ้านโพสวยมากครับพี่ซาตา
ผมถามหน่อย ดูเซียนเหรียญประเทศเนี้ย ทุกเฟส ใครเคยเห็นเหรียญนี้บ้างตอบ
เพิ่งเห็นครั้งแรกครับ เห็นจากไหลสันขวานของอาจารย์ที่เดียวครับพี่ณัฐวุฒิครั้งแรกที่นี่ครั้งแรกครับ ประมูลครับอาจารย์รายการนี้2 นาที โอ้โห
ผมบอกนะเหรียญนี้สวยสุดในประเทศ
ขอออฟเดอะทาวอีกแล้วโอ้โห
สวยสุดในชีวิต สวยสุดไหมใครเคยเห็นสวยกว่านี้ตอบหน่อยและสำคัญเป็นเนื้อเงิน เนื้อเงินแบบเป็นเงินที่ขึ้นยางปี
สวยที่สุดแล้วครับองค์นี้ ทองแดงพระเป้าๆก็เป็นแสนครับ
ทองแดงเป็นแสนแต่ก็ไม่เคยเจอสวยเพราะของท่านอะถูกใช้กันแทบทั้งทุกเหรียญ ถ้าเกิดว่าผม ทำไลฟ์ด้วยเหรียญเนี้ย จุใจกับคนที่บอกว่าขอราชบุรีทั้งไลฟ์ไหม
โอ้โห
พระเครื่องนะ คุณผ่านไปแล้วคุณไม่สามารถที่จะมีเครื่องย้อนเวลากลับมาได้เลย
โอ้โหสวยที่สุดตั้งแต่เห็นมาพี่โกงบานโป่ง
เนี่ยกรรมการตัดสินพระราชบุรีอย่างโก้งอย่างผมเนี่ยผมการันตีว่าเหรียญนี้สวยที่สุดในประเทศครับ
องค์นี้อาจารย์เพิ่งห่มทองมาใช่ไหมครับพี่อนิจัง
ใช่
เปิดแรกมาเวลาเดินครับรายการนี้ มาแล้วครับเปิดแรก 120,000 บาทเวลาเดินแล้ว
ผมขอแบ่งปันรายการนี้เป็นรายการสุดท้ายนะเพราะจิตใจหวั่นไหวเหลือเกิน
เห็นเผินๆนึกว่าพอเกิดวัดสะพานนครนายกอ๋อ
ครับ เมื่อมีเหรียญแบบนี้อยู่ในมือผมอะก็ถือว่าโอเคถ้าใครซื้อไปก่อนหน้าผมหรือผมไม่ได้ซื้อมาในมือเนี่ยผม จะใช้คำแบบแรงๆว่าเสียชาติเกิดในความเป็นโอ๊ตบางแพ อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ขอให้อยู่ในมือเราก่อน ไม่ซื้อนี่ไม่ต้องเรียกโอ๊ตว่าโอ๊ต ผมเจอเหรียญแบบนี้ในเฟซน้องชายผมคิดว่าปิดโดยไม่ต้องถามราคาเลยเพราะราคาไหนผมก็จ่าย
มาที่ 130,000 บาทมาที่ 150,000 บาทครับราคาสุดท้าย
150,000ยังซื้อเพราะแทนเนื้อนวะไม่ได้
มาที่ 170,000 บาทแล้วมาที่ 180,000 บาทครับราคาสุดท้าย 160,000ไม่ทันนะพี่มาที่
อันเนี้ยไม่
180,000 บาทครับ
มีราคากลางที่เหมาะสมกับเหรียญนี้เลยมีแต่คำว่าคุณค่าล้วนๆว่าคนที่มีเหรียญนี้คือเหรียญที่คนทั้งประเทศต้องจดจำ นะฮะ นี่ คือเหรียญที่คนทั้งประเทศต้องจดจำเจ้าของนี้ได้เหมือนที่จดจำผมนี่แหละ สตอรี่เหรียญนี้มาจากมือที่หนึ่งคือใครมือที่สองคือใครสุดท้ายอยู่ที่ใครนั่นคือเรื่องราวของนักสะสมพระเครื่องและคนเล่นพระครับ
มาที่ 175,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 180,000 บาทแล้วมาที่ 188,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 190,000 บาทครับราคาสุดท้าย จดจำเจ้าของง่ายดี
ช็อก
โอ้โหมาที่ 191,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 191,000 บาทแล้วมาที่ 195,000 บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่
ต้องบอก
195,000 บาทครับ
ผมเอาว่าผมต้องเห็นชื่อคนคนหนึ่งแน่นอน
มาที่ 196,000 บาทครับราคาสุดท้ายลุ้นลุ้นลุ้นใครจะได้ไป อยู่ที่ 196,000 บาทครับราคาสุดท้าย
และขานชื่อบุคคลนั้นให้ผมด้วย
โอ้โห อยู่ที่ 196,000 บาทครับราคาสุดท้าย ปิด
อีกหนึ่งเหรียญที่ต้องจดจำชื่อผู้ครอบครองคือ
โอ้ย ปิดไปที่พี่ สุพจน์มานะสั่งนะครับ 196,000 บาท
พี่สุพจน์
ทวนโอ้โห
ต้องบอกว่านะชื่อนี้ พี่สุพจน์
พี่ทิเบตมา200,000ไม่ทันพี่พันมงคลมา198,000ไม่ทันครับ
ดูหน้าท่าน
พี่ณัฐวุฒิบอกว่าพี่อันนี้จัง
พี่อนิจังนี่พี่สุพจน์ ขอคอมเมนต์จากเซียนราชบุรีหน่อย
ปาด 1,000 สุดเจี๊ยบพี่ณัฐวุฒิ
เอาแล้ว มาอีกหนึ่งท่านแล้วพี่สุพจน์มานะสังใช่ไหม
ใช่ครับพี่สุพจน์บอกว่าขอบคุณครับ
ขึ้นทำเนียบกันทุกท่านแล้วตอนนี้
พี่ณัฐวุฒิบอกยินดีด้วยครับพี่ โอ้โห
ขึ้นทำเนียบกันทุกท่านแล้วตอนนี้เพื่อนๆ
อีกหนึ่งดวงใจของอาจารย์โอ๊ตเลย
โอ้พี่อนิจังพี่ณัฐวุฒิพี่สุพจน์
พี่ทิเบตบอกว่าผมไม่ทัน สุดยอดมากวันนี้พี่โก้งบ้านโป่ง พี่อนิจังต้มมาม่าอยู่ครับพี่อนิจังบอก โอ้โห งดงามล้ำค่า ถือว่าโชคดีมากได้เหรียญแบบนี้ไปครอบครอง
สวยที่สุดในประเทศ
ทองแดงด้วยเลยอาจารย์โอ้โห
ทองแดงไม่รู้อยู่ไหนแล้ว